อันนี้ก็เป็นปลาที่ผมตกมาวันนี้นะแต่วันนี้ตกได้ไม่เยอะตกมาได้6ตัว
เอา เอา
แต่ก็ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยก็ผ่านบ้านยายไม่ได้มาหายายปีหนึ่งแล้วมาไม่ค่อยเจอยายยายอยู่แต่วัด
จ้าอยู่แต่วัด
ยาย เอาไว้ทำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเมตตามุงนะกะนะเมตตามุงกรุณาพุทธปานี
กับข้าวนะยาย
เอาให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บใจได้ความไข้ยายมียายอดยายอยากยายยากยาย โจรเกิดชาติหนึ่งฉันใดก็ขอให้เป็นเจ้าผู้นายคนตลอด นะลูกนะ
ครับยายครับ
นอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบมือไปคอยได้แก้วมณีโชคโทษไล่ยามาผานขอให้อายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะ
ครับ
สาธุสาธุเอ้ยนะลูกนะ
ครับยายครับ เอาใส่นี่เลยเหรอยาย
จ้าเอาใจนั่นแหละ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนครับยาย
จ้าโชคดีนะลูกนะไปทางไกลปลอดภัยนะลูกนะ
ยายดูแล รักษาสุขภาพนะยาย
<laughs>
ครับสวัสดีครับยายยาย 81แล้ว
สาธุ จ้า
<laughs> สวัสดีครับยาย
จ้าโชคดีนะลูกนะ
ครับ
<laughs>
ฮันเตอร์ เปิด หลังตัวมันก็จะมีร่องพวกนี้นะเบ็ดก็จะเข้าไปแล้วมันก็จะเปิดด้านนี้ครับเต็มปากไปเลย ก็ตีเรียกมันออกมาจากในผักนะ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper บุ้ม ตัวเล็ก 2,000อีก Hunter Skipper ถ้าตีย้ำไปย้ำมานะครับตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าตู่ดูดิไอน้ำยังเย็นยังเป็นหมอกอยู่เลยครับถ้าตีเรียกมันออกมาจากในผักนะ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper ถ่ายรูปครับ
ปลาช่อนลอยนะพี่ ปลาช่อนลอยนะ กิ่งไม้ไปกิ่งไม้พี่หัวเบลอเลย
ไหนวะ
นั่นนะพี่
กิ่งไม้ไหน
ลงแล้วลงแล้วอุ้ยเข้าเหยื่อแล้วพี่วิ่งหาเหยื่อแล้ว
วัดเลยไหมไอ้เหี้ยไม่งั้นเข้าป่าเนี่ย
คล้องแล้วพี่คล้องแล้ว ครับ
อะไรวะกูใส่แว่นโพลาไรซ์กูยังไม่เห็นเลยมึงเห็นได้ไงวะ อันนี้ก็เป็นคลองลอกใหม่นะครับผมเห็นขับรถผ่านมาพอดี ก็เลยลองมาตีดู เต็มปากไปเลยโอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper นี่ หูยหัวโตว่ะ โอเคถ่ายรูปครับ ไปแล้วหมายแรกเลย ดูแล้วตัวมันไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ส่งสายนานหน่อย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะคายครับเนื้อยางมันนิ่มอยู่แล้ว Hunter Skipper นี่ครับ หลังตัวมันก็จะมีร่องพวกนี้นะเบ็ดก็จะเข้าไปแล้วมันก็จะเปิดด้านนี้ครับโอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper ถ่ายรูปครับ ตัวเล็กตัวน้อยไม่พลาดครับ Hunter Skipper ขาเดียวโอเคถ่ายรูปครับ